ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดการเรียนการสอนภายใต้การดำเนินงานของภาควิชาคณิตศาสตร์ มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตวิทยาการคอมพิวเตอร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากเป็นสาขาวิชาใหม่ที่มีนักศึกษานิยมและสนใจเลือกเรียนกันเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้บรรจุขอจัดตั้งเป็นภาควิชา ภายใต้ชื่อ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์
ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ นอกจากรับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิตแล้ว ยังมีหลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ โดยเน้นให้ความรู้และทักษะในเชิงลึกเกี่ยวกับการโปรแกรม วิธีการแก้ปัญหาทางวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างมีประสิทธิภาพ ออกแบบและจัดการฐานข้อมูล วางแผนและจัดการโครงสร้างระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างเหมาะสม จัดการระบบสารสนเทศ รวมถึงศาสตร์ที่เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นสูง เช่น คลังข้อมูลและเหมืองข้อมูล การทดสอบซอฟต์แวร์ ปัญญาประดิษฐ์ การประมวลผลภาพ ความปลอดภัยและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นต้น นอกจากนี้ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ยังรับผิดชอบการสอนวิชาบริการพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์ ให้แก่คณะต่างๆ ในวิทยาเขตหาดใหญ่อีกด้วย จุดเด่นของหลักสูตรคือ นักศึกษาสามารถทำงานเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ผู้ดูแลระบบในหน่วยงานของรัฐและเอกชน เจ้าของกิจการส่วนตัว นักวิจัย อาจารย์ในสถาบันการศึกษาต่างๆ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ยังมีการสร้างศูนย์วิจัยเพื่อเป็นช่องทางให้นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ได้รวมกลุ่มและเสริมสร้างศักยภาพด้านวิจัยให้เป็นเลิศ โดยมีทั้งหมด สี่ กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มวิจัยด้านความปลอดภัยและระบบ computer และเครือข่าย กลุ่มวิจัยวิศวกรรมซอฟต์แวร์และการประยุกต์ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีระบบสารสนเทศและการวิจัยประยุกต์ กลุ่มวิจัยปัญญาประดิษฐ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นะคะ พี่ชื่อวรารัตน์จักรวรรดินะคะ ชื่อเล่นก็คือพี่ปุ้ยนะคะนะพี่จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะอ่าหลังจากจบการศึกษาแล้วนะคะ พี่ก็ได้ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ ซึ่งระยะเวลาที่พี่ทำงานประมาณ สาม ปีนะคะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วพี่ได้ตัดสินใจนะคะมาเรียนต่อการศึกษาปริญญาโทนะคะสถานที่ที่พี่เลือกเรียนนะคะก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะสำหรับเหตุผลที่พี่เลือกเรียนนะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะเนื่องจากว่าพี่ได้เห็นว่าทางด้านอาจารย์แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะมีความพร้อมนะคะพี่ถึงตัดสินใจมาเรียนต่อนะคะนะแล้วตอนนี้พี่ก็จบการศึกษาปริญญาโทเรียบร้อยแล้วนะคะนะแล้วพี่ก็ได้มีโอกาสนะคะได้ทำงานตอนนี้พี่ทำงานเป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะวิทยาศาสตร์นะคะที่ภาค computer นะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะนะคะสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะคะนะมาเรียนต่อทางด้านสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะเพราะว่าจบออกไปแล้วนะคะจะมีงานนะคะรองรับทางด้าน computer มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ tester นะคะแล้วก็เป็น web designer webmaster อีกเยอะแยะนะคะนะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวปัทมาแสงหมีนะคะ จบปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อปริญญาโทที่ภาควิทยาการคอมพิวเตอร์เอ่อเนื่องจากว่ามีความสนใจในด้าน computer network นะคะ แล้วก็ยังมีคณะอาจารย์ที่เป็นกันเองในการเรียนการสอนอีกด้วย แล้วก็แถมยังมีบรรยากาศที่น่าเรียนรู้ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนที่ครบครันอีกด้วยนะคะ ก็อยากชวนน้องๆเข้ามาเรียนต่อที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์กันเยอะๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจุฑาพร อินทสระ จบปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ อ่า สาเหตุที่มาเรียนที่ภาควิทยาที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ คิดว่ามีบรรยากาศในการเรียนที่ดี มีอุปกรณ์การเรียนการศึกษาที่พร้อม มีคณาจารย์ แล้วก็บุคลากรที่มีความเป็นกันเองกับนักศึกษา รวมไปถึงมีทุนการศึกษาให้สำหรับนักศึกษาปริญญาโทที่สนใจด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนในระดับปริญญาโทที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์กันเยอะๆนะคะ
ก็สวัสดีครับ พี่ชื่อชวนันท์ขุนดำนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่ออฟ จบจาก คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาคณิตศาสตร์ครับ หลังจากจบปริญญาตรีมาแล้วนะครับ ก็มีความสนใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทเลยนะครับ ก็เลยพยายามเลือกว่าจะเรียนสาขาอะไรดี ตอนนั้นก็เลยเห็นว่าภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นั้นก็เปิดรับนักศึกษาอยู่นะครับ ก็เลยมาศึกษามาสมัครนะครับ ที่จะเรียนปริญญาโทต่อที่นี่ เนื่องจากว่าตัวเองนั้นก็จะมีความสนใจที่จะเรียนทางด้าน computer อยู่แล้ว แล้วก็มีความสนใจในด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็เลยมาศึกษาต่อทางด้านปริญญาโทที่นี่ สาเหตุที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่ามีความพร้อมนะครับทางด้านอุปกรณ์บุคลากร แล้วก็เรื่องงบประมาณสนับสนุนที่จะให้เราได้ศึกษาต่อนะครับ ก็จะมีเรื่องทุนต่างๆด้วยนะครับที่ให้จะให้เรา ดังนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้มาศึกษาต่อที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ในระดับปริญญาโท ซึ่งก็จะมีความพร้อมจริงๆครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ภาควิชายังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมต้อนรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา กิจกรรมสานสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องระดับบัณฑิตศึกษา กิจกรรมรับปริญญา